ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นข่าวช่วงเย็นวันนี้กับข่าวแรกครับเลขสองเจอกันแน่ครับเมื่อเอเย่นของทางด้านแนวรุกทีมชาติเคนยาประกาศยืนยันเลยครับว่านักเตะในความดูแลเซ็นซบบุรีรัมย์แล้วอีกด้วยเลยครับโดยสัญญาหนึ่งปีครึ่งเลยครับโดยที่นาเอเย่นของทางด้านมาชิก้าครับประกาศยืนยันเลยครับเมื่อทางด้านอายุบมาชิก้าในรูปทีมชาติเคนยาในความดูแลครับได้เซ็นสัญญาซบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกลิเวอร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยครับโดยสัญญาหนึ่งปีครึ่งกันเลยทีเดียวครับโดยที่นาทางด้านอายุมาชิงก้าครับปีกชาวเคนยาวัย ยี่สิบเก้า ปีครับผ่านการค้าแข้งให้กับทีมในลีกเบลเยียมอย่างเก่งรวมถึงในจีนอย่างทางด้านปักกิ่งและในอังกฤษกับเรดดิ้งอีกด้วยเลยครับและขณะที่ล่าสุดครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ครับอยู่กับทางด้านวิสเซลโกเบทีมในเจลีกหนึ่งครับโดยลงเล่นไปทั้งหมด สิบห้า เกมยิงได้สองประตูนอกจากนี้ครับยังมีดีกรีติดทีมชาติทางด้านเคนยาชุดใหญ่มาได้อีกด้วยครับ ยี่สิบสี่ เกมยิงไปได้ถึง สี่ ประตูเลยครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปกับทางด้านเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันครับไม่มีแผนที่จะย้ายซบทางด้านกาลาตาซารายเลยครับโดยชื่อหน้าทางด้านธีราทรบุญมาทันครับเบ็กซ้ายคนสำคัญของทางด้านโยโกมาเอฟมารินอสรองจ่าฝูงแห่งศึกเจลีกญี่ปุ่นปฏิเสธโอกาสย้ายไปร่วมทัพทางด้านกาลาตาซารายยักษ์ใหญ่แห่งลีกตุรกีเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังให้สัมภาษณ์มาตลอดครับว่าการค้าแข่งที่ยุโรปไม่ใช่เป้าหมายหรือความฝันเลยครับโดยที่หนาดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปีครับเคยได้รับความสนใจจากทางด้านเจ้าของแชมป์ตุรกีซุปเปอร์ลีก ยี่สิบสอง สมัยจริงครับตั้งแต่ช่วง สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมาโดยที่ขนาดเอเย่นครับมาสอบถามถึงความเป็นไปได้เบื้องต้นครับเกี่ยวกับรายละเอียดสัญญาทั้งเงินเดือนและค่าตัวครับและอย่างไรก็ตามครับทางด้านธีราทรครับก็ได้ตอบปฏิเสธกลับไปเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละครับโดยที่นาทั้งนี้ครับทางด้านเจ้าอุ้มธีราทรครับเคยให้สัมภาษณ์ออกมายอมรับยืนยันชัดเจนมาตลอดครับว่าการเล่นที่ญี่ปุ่นคือความใฝ่ฝันสูงสุดและไม่มีความคิดที่จะย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่ในที่อื่นแม้จะพิสูจน์ตัวเองบนเจลีกได้แล้วก็ตามและตรงนี้ครับความฝันของผมคือการมาเล่นที่ญี่ปุ่นเท่านั้นครับไม่ใช่ที่ยุโรปหรือที่อื่นที่ผ่านมาผมเคยได้รับข้อเสนอจากที่อื่นเหมือนกันเช่นที่ออสเตรเลียและตะวันออกกลางแต่สุดท้ายแล้วครับผมก็ปฏิเสธไปเพราะผมต้องการมาเล่นที่นี่เท่านั้นเลยครับและสำหรับทางด้านธีราทรบุญมาทันครับย้ายจากทางด้านเมืองทอง ยุไนเต็ดมาค้าแข้งที่ญี่ปุ่นตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบแปด กับทางด้านวิสเซลโกเบด้วยสัญญายืมตัวครับก่อนทำผลงานได้อย่างดีครับจนถูกทางด้านโยโกฮามาเอฟมารินอสยืมไปใช้งานต่อเนื่องครับในฤดูกาล สองพันสิบเก้า และส่วนสำคัญพาทีมพาคว้าแชมป์เจลีกมาครองเป็นครั้งแรกในรอบ สิบห้า ปีในฐานะนักเตะคนไทยคนแรกในประวัติศาสตร์กระทั่งถูกซื้อขาดและอยู่กับทีมมาจนถึงปัจจุบันเลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันครับยังถือเป็นนักเตะรายที่สองในประวัติศาสตร์ต่อจากทางด้านชนาธิปสงกระสินที่มีสถิติลงเล่นในเจลีกถึงหนึ่งร้อยนัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับทางด้านธีราทรบุญมาทันครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปกับทางด้านเจนภพ โพธิ์ขีครับในรุกฟอร์มแรงของมังกรรุ่งเงินโปลิศเทโร เอฟซีครับเนื้อหอมสุดๆครับมีรายงานหลายทีมนะครับว่าไทยลีกหนึ่งกำลังที่จะทาบทามไปร่วมทีมนะครับโดยตามที่ก่อนหน้านี้ครับทางด้านเจนภพ โพธิ์ขีในรุกของทางด้านมังกรรุ่งเงินโปลิศเทโร เอฟซีครับทีมดังในศึกลีโอไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมหลังยิงประตูให้กับทีมไปได้หกประตูเป็นอันดับที่สองของได้ยิงคนไทยครับเป็นรองเพียงแค่ทางด้านวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญกองกลางของทางด้านชลบุรี เอฟซีครับที่ยิงไปได้เจ็ดประตูจนทำให้เจ้าตัวครับมีชื่อติดเป็นหกสิบเก้าคนของทีมชาติไทยที่มีโอกาสไปลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนซูซูกิครับ สองพันยี่สิบ อีกด้วยเลยครับและล่าสุดครับผู้สื่อข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับรายงานมาว่าเจนภพในรุกของทางด้านมังกรรุ่งเงินโปลิศเทโร เอฟซีครับกำลังที่จะเนื้อหอมครับหลังมีหลายทีมดังในศึกลีโอไทยลีกกำลังให้ความสนใจพร้อมจะตามเพื่อคว้าตัวมาร่วมทีมครับในช่วงเลกที่สองซึ่งมีแนวโน้มว่าเจ้าตัวพร้อมที่จะย้ายออกจากถิ่นบุญญจินดาโดยเช่นกันเลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านเจนภพ โพธิ์ขีครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปีครับเพิ่งย้ายมาจากทางด้านลำพูนวอริเออร์มาร่วมทัพมังกรรุ่งเงินเมื่อช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาครับและมีประสบการณ์การค้าแข่งกับหลายทีมในไทยลีกอาทิเช่นลำปาง เอฟ ซี สุพรรณบุรี เอฟ ซี ยูอุบล ยู เอ็ม ที ตราด เอฟ ซี และทางด้านสมุทรสาคร เอฟ ซี เลยครับสำหรับทางด้านเจนภพ โพธิ์ขีครับและทั้งนี้ครับในรุกมังกรรุ่งเงินรายนี้ครับยังเหลือสัญญาอยู่กับทางด้านมังกรรุ่งเงินโปลิศเทโร เอฟ ซี จนจบฤดูกาลถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้าครับซึ่งหากทีมใดต้องการคว้าตัวไปร่วมทัพในลีกที่สองอาจจะต้องยื่นข้อเสนอซื้อตัวหรือยืมตัวกับทางด้านโปลิศเทโร เอฟ ซี เท่านั้นแหละครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปกันมาที่เมืองทอง ยุไนเต็ดกันหน่อยกับเจ้าเบงปรุเชษฐ์ทศนิทครับแนวรุกดาวรุ่งของทางด้านเมืองทอง ยุไนเต็ดรู้สึกปลื้มใจครับหลังได้รับโอกาสจากโค้ชได้ลงสนามในทีมชุดใหญ่อย่างต่อเนื่องครับตั้งเป้าหมายที่จะพยายามฝึกซ้อมให้หนักเพื่อเป็นตัวหลักของทีมให้ได้เลยครับโดยชินาดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีครับลงเล่นในลีกฤดูกาลนี้ไปได้หกนัดครับยิงได้หนึ่งประตูเกมบุกไปพ่ายต่อ บี จี ปทุมยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งซึ่งเกมล่าสุดที่กิเลนผยองเปิดลังเอาชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับเจ้าเบงก็มีชื่อลงเล่นเป็นสิบเอ็ดตัวจริงอีกด้วยเลยครับโดยที่หน้าทางด้านเจ้าเบงปุรเชษฐ์ครับก็ได้ออกมายอมรับครับว่าตื่นเต้นมากๆครับที่ได้ลงโอกาสในแต่สนามแต่ละครั้งผมตั้งใจฝึกซ้อมเพื่อรอโอกาสมาโดยตลอดก็ดีใจครับที่ทีมสามารถเก็บสามคะแนนในเกมล่าสุดครับเพื่อร่วมทีมทุกคนช่วยกันเล่นอย่างเต็มที่ก็จะพยายามสร้างผลงานให้แก่ทีมให้ได้ครับและทำงานหนักต่อไปเพื่อพัฒนาตัวเองและก้าวขึ้นเป็นตัวหลักของทีมให้ได้เลยครับโดยที่นาตั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางด้านเมืองทอง ยุไนเต็ดครับจะออกไปเยือนบิ๊กแมตช์อย่างทางด้านแบงคอกยูไนเต็ดของโค้ชแบนในศึกลิเวอร์พูลลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่ สิบสี่ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนครับเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงณสนามทรูสเตเดียมเลยครับ ในขณะที่ประเด็นตัดไปครับยังอยู่กันที่เมืองทองกับเจ้าเคนพิชา อุทรากันหน่อยครับแนวรุกของทางด้านเมืองทอง ยุไนเต็ดได้ออกมายอมรับเกมที่เปิดบ้านธันเดอร์โดมสเตเดียมเอาชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อศูนย์ในศึกฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รับค่อนข้างเหนื่อยกว่าครับแต่ก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดส่วนการจบสกอร์ของทีมยังไม่ดีพอครับต้องเร่งปรับปรุงให้ perfect กว้างกว่านี้แหละครับโดยที่หน้าทางด้านเจ้าเคนพิชา อุทราครับได้ออกมายอมรับหลังเกมครับว่าเกมนี้ก็เหนื่อยครับแต่ก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดส่วนเกมในครึ่งแรกก็ค่อนข้างที่จะอึดอัดมากๆครับเพราะเรามีโอกาสเยอะแต่เราจองจบสกอร์ไม่ได้ครับซึ่งมันก็เป็นปัญหาของเราในตอนนี้ส่วนผมก็ต้องปรับตัวเองมากกว่านี้ให้ perfect กว่านี้แหละครับและนอกจากนี้ครับทางด้านเจ้าเคนพิชา อุทราครับยังกล่าวต่ออีกครับถ้าเราได้ประตูเร็วกว่านี้ครับเราจะเล่นไม่อึดอัดขนาดนี้เราอึดอัดตั้งแต่ครึ่งแรกครับหลังจากเราได้ลูกแรกเราก็ไม่ได้เล่นง่ายขึ้นเลยแต่ว่ามัน relax ลงกว่าเดิมมากกว่าครับเพราะเราผ่อนเดิมนิดหน่อยทั้งนี้ครับเราไม่ได้ประมาทคู่ต่อสู้ดีกว่าครับซึ่งเราก็เล่นเหมือนเดิมตามเทคนิคที่โค้ชได้มาและทั้งนี้ครับทางด้านเจ้าเคนครับยังกล่าวถึงทางด้านกองเชียร์ด้วยครับว่าขอขอบคุณกองเชียร์สำหรับเสียงเชียร์ในเกมนี้ครับทั้งที่สนามและก็ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็ขอขอบคุณกำลังใจและผมจะทำหน้าที่ของตัวเองและของทีมให้ดีกว่านี้ในเกมถัดไปเลยครับ มาปิดท้ายกันที่ข่าวของทางด้านเดอะเรบบิทกันหน่อยครับกับการเคลื่อนทัพสู่ทางด้านจังหวัดหนองบัวครับนำโดยทางด้านโค้ชโด่งที่กลับมาคุมทีมอีกครั้งแทนที่ของทางด้านวิทมันกุนซือชาวออสเตรเลียที่แยกทางกันไปครับโดยชื่อทางด้านดุสิตเจริญแสนครับกุนซือใหม่หน้าเก่าเก่าของทางด้าน บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับนำลูกทีมเดินทางไปที่จังหวัดหนองบัวลำพูเมื่อวันนี้ครับหลังกลับมาคุมทัพอีกครั้งก่อนประเดิมพบกับน้องใหม่อย่างทางด้านหนองบัวพิชญ เอฟซีในศึกริเวอร์ไทยลีกนัดตกค้างเลยครับโดยที่นายเรดโค้ชวัย ห้าสิบเอ็ด ปีครับเพิ่งลาออกจากทางด้านการท่าเรือ เอฟซีเพื่อรับผิดชอบกับผลงานที่ไม่เป็นไปตามเป้าครับแต่ก็ว่างงานได้ไม่นานครับล่าสุดถูกทางด้าน บี จี ดึงกลับมาคุมทัพอีกครั้งแทนที่ของทางด้านโอลิเวอร์วิทแมนกุนซือชาวออสเตรเลียที่แยกทางกับทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ